มาครับคลิปนี้ครับเม้งพามาชมครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งครับยอดฮิตครับขับนุ่มๆนั่งสบายได้อัตราเร่งรอบที่ดีนะครับกับราคาครับหายไปจากป้ายแดงเกินครึ่งล้านนะครับกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ก็ผ่อนเพียงแค่หมื่นกลางๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจและกำลังมองหาครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับไว้ใช้งานนะครับไปรับชมคลิปนี้เต็มๆด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับชาวเพจยนต์รถมือสองครับทุกคนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับเม้งครับกันอีกครั้งนะครับที่สำนักงานใหญ่ครับของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทยนะครับหกสิบแปดครับแยกหนึ่งครับมีนบุรีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับคลังรถมือสองครับที่ใหญ่สุดของตัวย่านมีนบุรีครับวันนี้ด้านหลังครับผมพานะครับมารีวิวครับรถครับครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับถือว่าเป็นแบรนด์นะครับยอดนิยมนะครับได้การขับที่นุ่มนวลครับอัตราการเร่งที่ดีนะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับกับ Toyota ครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี ครับทูนะครับสองครับรถปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับมาพร้อมกับโฉมหน้าคุกกี้นะครับราคาออกใหม่ครับป้ายแดงครับคันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นครับ พันบาทนะครับคันนี้ครับ ประหยัดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอายุรถหายไปเจ็ดปีครับทางเมงพยนต์ครับขายเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับเริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับรุ่นของตัวโฉมหน้านี้ครับได้โฉมหน้าของตัวคุกกี้แล้วนะครับไฟด้านหน้านะครับจะเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับของตัวหลอดลูกแก้ว bi-beam แอล อี ดี นะครับมีงาน daytime นะครับของตัว แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับระบบไฟหน้าเป็นงานออโต้เรียบร้อยนะครับกระจังด้านหน้าครับโครเมียมนะครับสามชั้นนะครับพร้อมโลโก้ของตัวโตโยต้าตัวใหญ่ของตัวงานโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยที่เป็นงานของตัวไฟ แอล อี ดี ครับสกรีนงานด้านล่างครับแต่เขาตัดด้วยงานโครเมียมครับออกแบบดีไซน์ให้ดูพรีเมียมและหรูล้ำสมัยมากขึ้นนะครับมาพร้อมด้วยทะเบียนของตัวเจ็ดกไก่ต่อเต่าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดของกรุงเทพมหานครเครื่องยนต์ที่มาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ นะครับพร้อมแรงม้าครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสภาพผิวพรรณนะครับของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้าสภาพสวยเดิมนะครับไม่มีรอยบุบและรอยยิ้มนะครับสามเหลี่ยมเครื่องของตัวงานฝากระโปรงนะครับด้านหน้านะครับสวยเดิมนะครับด้านข้างนะครับผิวพรรณด้านข้างนะครับเขาตัดด้วยงานคิ้วโป่งซุ้มล้อที่เป็นงานพลาสติกสีดำนะครับล้อแม็กครับที่ให้มานะครับเป็นงานล้อแม็กปัดเงาขนาดสิบแปดนิ้วนะครับระบบเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับยางปัจจุบันที่มัดมานะครับเป็นยางกุดเยียนะครับวันนี้ได้ไปยางปีนะครับสองพันนะครับยี่สิบสี่แล้วนะครับได้ยางปีใหม่นะครับสียางนะครับที่ให้มานะครับหน้ากว้างนะครับสองหกห้านะครับความหนาหกสิบนะครับเป็นยาง อาร์ สิบแปด นะครับสภาพหน้ายางครับดอกยางลึกๆเดิมๆนะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่ยาวนะครับ ให้ดูโช้คข้างในนะครับสภาพโช้คแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยนะครับคราบสนิมหรือการแกะของตัวโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับไม่มีรอยแตกหักหรือรอยร้าวนะครับงานใช้ด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับระบบที่มานะครับคันนี้กระจกมองข้างนะครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถครับปรับพับไฟฟ้านะครับมีงานไฟเดียวตัวให้เรียบร้อยนะครับเป็นงานไฟที่เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับคิ้วด้านข้างของตรงงานกระจกครับเขาตัดงานดีไซน์ด้วยงานครับของตรงงานโครเมียมครับออกแบบดีไซน์ให้ดูครับหรูล้ำสมัยมากขึ้นถือว่าเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งครับที่ขับนุ่มนะครับนั่งสบายได้อัตราเร่งรอบที่ดีนะครับระบบ keyless ครับของตัวสมัยที่ด้านหน้านะครับมีให้แล้วทั้งสองฝั่งของตัวแผงตัวด้านหน้านะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าเป็น acoustic glass รอบคันแล้วนะครับซับเสียงสองชั้นนะครับภายในนะครับของรุ่นนี้นะครับให้มา จะได้เป็นงานครับเบาะสีน้ำตาลนะครับเบาะปรับคู่หน้านะครับเป็นงานไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับสภาพผิวพรรณเบาะนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยถลอกหรือรอยฉีกขาดนะครับ ต่อมานะครับผมทำการให้นะครับให้ดูโครงสร้างหลักๆของการดูปัจจัยของตัวรถมือสองนะครับหนึ่งนะครับงานเสา เอ นะครับด้านข้างนะครับไปดูนะครับผลน็อตไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับของตรงงานแผงประตูนะครับตรงงานหัวน็อตนะครับสภาพเดิมสวยนะครับมั่นใจได้เลยครับว่าซื้อรถยนต์นะครับเรามีมาตรฐานของการตรวจสอบของตัวรถครับจากบริษัทของตัว Inspection นะครับเข้าตรวจสอบโครงสร้างของตัวรถครับให้อีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดครับเรามีครับมาตรฐานของการตรวจสอบรายการโครงสร้างตัวรถครับตรงนี้แพลตฟอร์มขึ้นมาให้ดูรายละเอียดของตัวรถไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของตัวภายในหรือโครงสร้างของตัวด้านนอกนะครับมั่นใจเชื่อใจได้นะครับซื้อกับทางบริษัทเพชรยนต์นะครับแผงประตูนะครับด้านหน้านะครับสภาพเดิมนะครับวัสดุนะครับเป็นงานหนังหุ้มด้านข้างเรียบร้อยนะครับกระจกเลื่อนลงอัตโนมัติทั้งหมดแล้วนะครับงาน tweeter นะครับมีให้นะครับด้ามจับครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับในการครับขึ้นลงของตัวเจ้ารถ Fortuner คันนี้นะครับ ต่อมาไล่เรียงให้ดูงานด้านหลังนะครับ สภาพเบาะแถวสองนะครับสภาพเบาะหนังสภาพเดิมเลยนะครับเป็นงานสีน้ำตาลนะครับที่พักแขนตรงกลางนะครับมีให้แล้วนะครับแล้วก็นะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำช่องตรงกลางนะครับมีแห้งสองฝั่งนะครับเบาะปรับพับอิสระได้นะครับหกสิบ สี่สิบนะครับนี้ผมทำการสาธิตให้ดูนะครับการนะครับปรับพับเบาะของตัวเจ้าตัว Fortuner นะครับคันนี้สะดวกสบายนะครับ สามารถขึ้นลงได้ของตรงงานด้านหลังนะครับ ต่อมาให้ดูงานพรมนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับงานพรมสภาพสวยเดิมนะครับด้านหน้าเขาจะมีนะครับพอร์ต power นะครับให้หนึ่งพอร์ตนะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทให้หนึ่งพอร์ตแล้วก็จะมีที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับพร้อมกับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับหนึ่งร้อยวัตต์ด้านล่างให้ไว้ใช้งานนะครับสภาพผิวพรรณสภาพเดิมนะครับงาน headroom นะครับได้เป็นงานนะครับ Air Auto นะครับไฟตรงกลางเป็นงาน แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาไล่ให้ดูโครงสร้างผมทำการแกะให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับด้านหน้านะครับหัวน็อตไม่มีรอยการแกะนะครับหรือการขยับนะครับแผงประตูนะครับด้านข้างสภาพเดิมสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยถลอกนะครับหรือรอยเปื้อนเปื้อนของตรงงานแผงประตูด้านข้างนะครับ รอยโครงสร้างนะครับผมทำการแกะให้ดูนะครับ สภาพเป็นอาร์คตรงสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือเคาะงานของตัวโครงสร้างนะครับบริษัทเราพยนต์รับประกันโครงสร้างครับไม่มีรถการพลิกคว่ำมาจมน้ำนะครับหรือชนหนักแน่นอนนะครับต่อมาด้านหลังนะครับ สภาพแม็กเดิมนะครับไม่มีปีรถฟุตบาทเลยนะครับอาจจะมีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับระบบเบรกที่ทั้งสี่ล้อนะครับคันนี้นะครับช่วงล่างครับขับนุ่มนะครับนั่งสบายนะครับรอยแคสซีโครงสร้างนะครับไม่มีริ้วรอยของคราบสนิม หรือรถของการครับจมน้ำหรือชนหนักแน่นอนนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับของเราต้องไล่ก่อนนะครับของเราเป็นเกียรติดีลเลอร์ใหญ่นะครับที่ศูนย์โตโยต้ามรีนะครับลูกค้าที่มีเครดิตรับไปเลยดอกเบี้ยนะครับตอนนี้นะครับ สี่ปีนะครับ สองจุดสามเก้า นะครับสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับแปดสิบสี่ งวดเรามีบริการของการส่งเอกสารครับไฟแนนซ์ทั่วประเทศครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกครับและก็บริการของการจัดส่งรถสไลด์ให้ตามที่ลูกค้านะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งครับขับนุ่มนั่งสบายได้อัตราเร่งรอบที่ดีครับกับเต้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ครับคันนี้เป็นตัวขับสองปี สองพันสิบแปด ครับมาพร้อมราคาเพียงแค่ แแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างครับหรือติดต่อทางน้องแอดมินครับเพื่อส่งอะไรตัวรถรถให้ดูนะครับต่อมาด้านท้ายครับไฟท้ายเป็นงานไฟของตัว แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับการดีไซน์ของตัวไฟท้ายครับออกแบบให้ดูสปอร์ตและดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับสกินงานด้านท้ายเป็นงานโครเมียมพร้อมสลักของตัว Fortuner นะครับสลักด้านท้ายเรียบร้อยนะครับงานกล้องหลังนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวงานครับด้านด้านหลังเลยนะครับคันนี้กระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้าคุสิกาซับเสียงสองชั้นงานสปอยเลอร์ไฟเบรกที่สามมีให้ด้านบนมีเสาสัญญาณของตัว shark fin รับสัญญาณให้เรียบร้อยฝาท้าย นะครับจะได้เป็นงานไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสะดวกสบายนะครับในการใช้งานด้านท้ายนะครับคันนี้ให้ดูงานเบาะแถวสามครับด้านหลังสภาพเบาะนะครับเขาจะปรับขึ้นด้านข้างนะครับเขาถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ครับที่น่าใช้งานนะครับการใช้งานนะครับง่ายๆนะครับอันนี้มีขาขาพับนะครับในการครับปรับพับขึ้นลงนะครับแล้วก็วางลงมานะครับง่ายๆทำการดึงเบาะขึ้นนะครับคันนี้นะครับถือว่าสามารถปรับเอนเบาะนะครับของตัวด้านหลังนะครับได้นะครับในการนั่งที่สุขสบายของตัวแถวสามเลยนะครับชุดประแจแม่แรงมีให้พร้อมแล้วครับ โครงสร้างด้านหลังนะครับผมให้ดูนะครับ รอยหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับกระบอกโช้คสภาพเดิมนะครับไม่มีครับเสียงนะครับกระบอกโช้คซึมรั่วนะครับหรือการนะครับดัดแปลงของตัวโช้คด้านหลังนะครับไฟท้ายแท้เดิมของตัวนะครับ โรงงานนะครับสภาพเดิมนะครับต่อมาไล่ให้ดูตะเข็บด้านท้ายนะครับฝาท้ายสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานฝาท้ายเป็นงานไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับไล่เรียงมาให้ดูผิวพรรณฝั่งขวานะครับ สภาพสวยเดิมนะครับสีดำเงาๆเลยนะครับด้านครับฝั่งขวาแผงประตูด้านหลังนะครับสภาพวัสดุนะครับของตัว material นะครับด้านข้างไม่มีรอยนะครับถลอกหรือรอยแตกแตกหักหรือรอยฉีกขาดของตัวงานครับวัสดุงาน soft touch นะครับสภาพภายในนะครับผิวพรรณสวยเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการนั่งให้ดูนะครับภายในนะครับคันนี้ขึ้นลงสบายนะครับ ไม่ได้ลำบากนะครับในส่วนของตัววิสัยทัศน์ของตัวด้านในนะครับถือว่าพื้นที่เก็บนะครับของตัวด้านหลังนะครับยังเหลือพื้นที่ให้สอยนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกยังเหลือพื้นที่ของตัวงานนะครับด้านหลังไฟด้านหลังครับเป็นงาน แอล อี ดี นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพ headroom นะครับสภาพสวยเดิมนะครับเดี๋ยวผมทำการทำความสะอาดครับทำสปานะครับแล้วเก็บอะไรทางโรงงานนะครับด้านนอกด้านในนะครับให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับต่อมาผมพามาดูนะครับออปชั่นของตัวงานนะครับภายในของเจ้า Fortuner คันนี้ครับมีให้มานะครับระบบกุญแจนะครับเป็น Smart Entry นะครับเรียบร้อยนะครับการเปิดวิธีของตัวงานฝาท้ายมีด้วยกันสามวิธีนะครับเปิดสั่งการด้วยรีโมทได้นะครับหรือเปิดทางผ่านทางครับฝาท้ายนะครับและมีระบบของการปรับเปลี่ยนนะครับของตัวงานนะครับของการเปิดตัวฝาท้ายนะครับด้วยระบบของตัวงาน manual ไฟฟ้านะครับด้านข้างนะครับไล่เรียงให้ดูแผงประตูได้อะไรมาบ้างนะครับโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะและการขยับนะครับแผงประตูนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับปรับเลนกระจกได้ระบบ central lock มีให้แล้วนะครับกระจกครับเป็นไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับเรียบร้อยด้ามจับงานนะครับเป็นงานโครเมียมทั้งหมดแล้วนะครับงาน tweeter มีให้เรียบร้อย ปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับด้านข้างแปดทิศทางนะครับถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามปรับหกทิศทางครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยคันนี้มีให้รอบคันเลยนะครับถึงแปดจุดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการนะครับ ปรับให้ดูนะครับงานเบาะนะครับสามารถทำการปรับระดับของตัวเบาะด้านหน้านะครับปรับเอนเบาะได้นะครับด้านข้างงานเสาบีสติกเกอร์นะครับอยู่ครบหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับทางด้านบนนะครับและด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวงานครับอ่าด้ามจับหมุนขึ้นนะครับทีนี้ถือว่าขึ้นสะดวกสบายนะครับพวงมาลัยสภาพสวยเดิมเลยนะครับระบบแอร์แบ็กมีให้ด้านบนตัดด้วยงานลายไม้นะครับที่เป็นงานสีน้ำตาลนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์นะครับปุ่มของตัวคันนี้นะครับเป็นปุ่มของตัว Engine Start Stop นะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับสภาพเดิมนะครับที่วางขวดน้ำนะครับแก้วน้ำ นะครับมีให้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ในส่วนของนะครับพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับคันนี้ระบบของตัวซ้ายมือนะครับปรับ control ระบบของตัว Entertainment นะครับ สั่งการด้วยเสียงรับสายด้วยเสียงได้นะครับฝั่งขวาเป็นการปรับเช็ค onboard นะครับของตัวนะครับหน้าจอนะครับ display ของตัวด้านหน้านะไฟหน้าเป็นงาน auto นะครับไฟตัดหมอกมีให้นะครับ หน้าจอเลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเฉลี่ยก็ลดกับปี สิบแปด แล้ว เจ็ด ปีครับถือว่าใช้งานไม่ได้มากเกินไปประมาณ สองหมื่น ต้นๆกิโลต่อปีถ้าตกต่อวันประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลนะครับต่อวันเท่านั้นนะครับหน้าจอนะครับเขาออกแบบดีไซน์ออกมาได้ดูสวยเลยนะครับของเจ้าตัว Fortuner นะครับหน้าจอนะครับคันนี้นะครับฝั่งซ้ายวัดรอบความเร็วศูนย์ถึงหกพันนะครับฝั่งขวาเป็นวัดความเร็วรอบครับศูนย์ถึงสองพันกิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพวัสดุสวยเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ต่อมาไล่ดูนะครับด้านล่างลงมานะครับนาฬิกามีให้ครับไฟฉุกเฉินนะครับการปรับนะฮะปรับในส่วนของตัวนะครับแรงลมมีให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอ touch screen ครับคันนี้นะครับมีระบบของตัวแผนที่นำทางนะครับเล่นของตัว ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้ระบบแอร์ครับเป็นงาน auto เรียบร้อยแล้วหน้าจอดิจิตอลคันนี้ครับด้านล่างก็จะมีพอร์ต power ที่หนึ่งพอร์ตแล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับไว้ใช้งานกับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับพร้อมกับงานฝาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับระบบเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ sequential นะครับที่เป็นหก speed นะครับมีระบบของตัว shift lock ให้เรียบร้อยนะครับเกียร์สามารถเล่นระบบของเกียร์ manual ที่เป็นระบบสปอร์ตได้นะครับคอนโซลด้านล่างเขาจะตัดด้วยงานลายไม้ครับสภาพเดิมนะครับ เบรกมือนะครับเป็นงานนะครับเป็น manual ระบบ Eco Mode นะครับการประหยัดพลังงานของตัวเครื่องยนต์มีให้หรือต้องการเร่งกำลังของตัวเครื่องยนต์นะครับ Power Mode มีครับมีให้เรียบร้อยแล้วระบบของตัว Traction Control การการเลื่อนถลายนะครับมีให้เรียบร้อยนะครับระบบเกียร์นะครับสามารถทำการเล่นเกียร์มือนะครับผ่านทาง Paddle Shift ได้นะครับคันนี้นะครับสามารถเล่นระบบของเกียร์มือนะครับบวกลบมือซ้ายขวาได้เรียบร้อยนะครับ กระจกด้านหลังจะเป็นงานตัดแสงครับ manual ใช้งานง่ายแล้วก็จะมีที่ใส่แว่นตาไฟด้านหน้าจะเป็นไฟครับคอนโซลที่ส่งมาเป็นงานไฟ แอล อี ดี แล้วก็แผงบันไดทั้งสองฝั่งได้งานไฟที่เป็น auto ของกระจกทั้งสองบานเรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งครับถือว่าขับนุ่มนั่งสบายได้อัตราเร่งรอบที่ดีนะครับกับเจ้าโตโยต้าครับ Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะครับของตัวขับสองครับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับรีบโทรจับจองเป็นเจ้าของได้เลยครับตามเพจด้านล่างครับหรือติดต่อทางนักแอดมินครับเพื่อส่งรายละเอียดตัวรุ่นรถให้ดูนะครับหรือสามารถ request หาผมได้เลยนะครับเม้งนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับต่อมาผมพามาดูนะครับในส่วนของตัวนะครับห้องเครื่องนะครับด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปิดให้ดูงานฝากระโปรงสักครู่นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดนะครับ สองจุดสี่ นะครับลิตรนะครับรหัสเครื่องครับ สอง จี ดี เอฟ ที วี ครับ สี่สิบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ให้มาพร้อมกับแรงบิดครับสูงสุดถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับให้ดูรอบเครื่องสภาพเดิมๆนะครับปัจจัยหลักของการดูโครงสร้างของตัวด้านหน้านะครับมีด้วยกันสามจุดนะครับด้านซ้ายมือครับให้ดูงานฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการแกะงานฝากระโปรงนะครับหรือการถอดดัดแปลงของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับสภาพของตัวนะครับหัวน็อตสภาพเด่นสันคมเดิมๆนะครับต่อมาไล่ให้ดูสติ๊กเกอร์มอกครับด้านข้างนะครับต้องอยู่เดิมไม่มีการแกะนะครับ nameplate เดิมโตโยต้านะครับหัวหมุดไม่มีการแกะหรือการถอดของตรงงานหมุดครับของตัว nameplate นะครับแก้มงานนะครับไล่มาให้ดูงานฝั่งซ้ายนะครับดูเจาะบนเดิมๆนะครับคานด้านหน้าสภาพสวยเดิมเลยนะครับไม่มีคราบสนิมหรือการครับเคาะงานนะครับของตัวคานด้านหน้านะครับฝั่งขวานะครับสครับเพจโตโยต้านะครับต้องอยู่ครบงานฝากระโปรงคันนี้นะครับไม่มีรอยการแกะ นะครับหรือการขยับของตรงงานฝากระโปรงครับถ้ามีแกะผมบอกเลยมีแกะทันเนี่ยครับฝากระโปรงสภาพเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยของการแกะงานฝากระโปรงระบบชุดเบรก เอ บี เอส ครับไม่มีคราบสนิมนะครับงานแก้มด้านหน้าสภาพเดิมสวยเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือกำลังมองหาครับรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะครับถือว่าเป็นครับ แบรนด์ครับยอดนิยมนะครับอัตราเร่งดีนะครับขับนุ่มนั่งสบายนะครับได้รถอเนกประสงค์มาพร้อมกับราคาคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทครับกับ Toyota ครับ Fortuner สองจุดสี่ วี ครับขับสองครับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับสามารถโทรมาตามเบอร์เพจด้านล่างครับหรือติดต่อทางร้านบินนะครับเพื่อส่งอะไรตัวรูปรถที่ดูหรือรีบโทรมาจับจองเป็นเจ้าของได้กันนะครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับกดติดตามนะครับทางช่องเพจเพจยนต์รถมือสองครับเพื่อครับจะไม่พลาดอัปเดตชมสวยๆคันต่อไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ